สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็น random นะคะ ไม่ต้องเลือกกองการ์ดในหัวข้อที่ว่า ณ ช่วงเวลานี้มีใครแอบชอบแอบรักคุณอยู่ไหม ค่ะ คลิปนี้เป็น timeless นะคะ ดูเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ ค่ะ การดูดวงนี้เป็นการดูโดยรวม ไม่สามารถนำการดูดวงนี้ไปใช้ตัดสินใจใดๆได้นะคะ ดูเพื่อความบันเทิงนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แต่หากมีข้อคิดหรือกำลังใจสามารถนำไปปรับใช้ได้นะคะ ถือว่ามาฟังนิทานสนุกๆนะคะ ค่ะ เพราะว่าเราดูกันหลายคนนะคะ ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่ามีราศีใดที่เกี่ยวข้องนะคะ อาจจะเป็นราศีคุณหรือราศีเขาได้นะคะ ตรงบ้างไม่ตรงบ้างไม่เป็นไรนะคะ ดูผ่านๆนะคะ ราศีกรกฎ ราศีสิงห์ ราศีกันย์ ราศีพฤษภ ราศีพิจิก ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าณช่วงเวลานี้นะคะ ที่คุณมาดูคลิปนี้นะคะ มีใครแอบรักแอบชอบคุณอยู่ไหมนะคะ ขออนุญาต ขออนุญาตเปิดนะคะ ขออนุญาตดูนะคะ หล่นมาแล้วนะคะ สามใบแปดถ้วยนะคะ The Fool Wheel of Fortune นะคะ หกเหรียญ สิบดาบ คนที่แอบรักแอบชอบคุณนะคะ เหมือนเขาหรือคุณอาจจะเคยเดินออกจากความสัมพันธ์ไปนะคะ แปดถ้วยนะคะ เคยมีการ move on ออกจากความสัมพันธ์กันไปนะคะ และมีการเจ็บปวดเสียใจกันเกิดขึ้นนะคะ เป็นสิบดาบเลยนะคะ อาจจะมีเรื่องราวที่ทำให้รู้สึกเจ็บปวด มีเรื่องราวที่ทำให้เสียใจนะคะ เลยมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ เดินออกจากความสัมพันธ์กันไปนะคะ แต่เขาก็คิดถึงคุณนะคะ ถ้าเขาขอพรได้นะคะ เขาก็อยากจะขอพรให้คุณและเขาได้มาเจอกันนะคะ นะคะ เหมือนการถูตะเกียงนะคะ พรที่เขาขอก็คือเขาอยากจะได้อยู่กับคุณนะคะ เขาอยากจะให้กงล้อแห่งโชคชะตานะคะ นำพาคุณและเขามาเจอกันนะคะ เขาอยากจะเริ่มต้นความสัมพันธ์ความรักครั้งนี้นะคะ เป็น The Fool นะคะ อยากจะเริ่มต้นออกเริ่มต้น หรือเขาอาจจะเป็นคนที่ชอบเดินทางได้นะคะ รักอิสระได้นะคะ เป็นคนที่ทำอะไรด้วยตัวของเขาเองได้นะคะ ค่ะ เรามาดูกันต่อนะคะ แล้ว เขาคนนี้มีพลังงานแบบไหนอีกนะคะ ห้าถ้วยใบที่สองนะคะ อ๋อไม่ใช่ ให้หมอพูดผิดนะคะ ห้าถ้วยยังไม่ออกนะคะ The Emperor King of Wands สามเหรียญ The Star เขาคนนี้นะคะ มีความเสียใจนะคะ กับเรื่องราวในอดีตระหว่างคุณกับเขานะคะ เขามีสามถ้วยที่ล้มลงไปนะคะ แต่ว่าอีกสองถ้วยเขาไม่ได้โฟกัสนะคะ เหมือนจมอยู่กับความรู้สึกผิดในอดีตนะคะ เขาอาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจได้ เจ้าของกิจการได้นะคะ The Emperor นะคะ อาจจะอยู่ต่างประเทศได้ หรือว่าต่างจังหวัดนะคะ ไกลกับคุณได้นะคะ เขาเป็นคนที่ทำงานเก่งนะคะ อาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ เขาอาจจะเป็นหัวหน้างานได้นะคะ ทำงานเก่งนะคะ มี passion ในการทำงานนะคะ เขาอยากจะพูดคุยติดต่อสื่อสารกับคุณนะคะ สามเหรียญ เขามองว่าคุณเป็น The Star นะคะ คุณเป็นคนที่เป็นแสงสว่างของเขานะ คุณอาจจะเป็นคนที่มีรูปร่างหน้าตาดีนะคะ เป็นคนมีชื่อเสียงได้นะคะ หรือเป็นครูบาครูบาอาจารย์ได้นะคะ นักวิชาการได้นะคะแล้วเขาคิดที่จะทำอะไรกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ไหมคะ เขาคิดที่จะทำอะไรกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ไหมคะ Two of Cups สี่ถ้วย สองใบ Seven of Wands Five of Swords Eight of Wands ไพ่บอกว่านะคะ เหมือนคุณและเขามีการบล็อกกันไปนะคะ ปิดกั้นความรู้สึกกันนะคะ แล้วก็มีความไม่เข้าใจกันนะคะ ทะเลาะกันนะคะ เดินหันหลังกันไปนะคะ แต่ว่าเหมือนตอนนี้นะคะ เขาก็ได้รู้ใจตัวเองแล้วนะคะว่าเขารักคุณนะคะ เสียงกระดิ่งแปลกๆหน่อยนะคะ เขาอยากจะมายื่นถ้วยให้กับคุณนะคะ มามอบถ้วยให้กับคุณนะคะ เพราะเขารู้ใจตัวเองแล้วนะคะ คุณเป็นคนที่เขาปรารถนาที่อยากจะเริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งใหม่นะคะ Eight of Wands นะคะ เขาอยากจะเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะนะคะว่าไพ่อาจจะไม่ค่อยตรงนะคะ มาดูกันนะคะว่าไพ่ยานโลกอยากบอกอะไรในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะค่ะไพ่บอกว่านะคะ เขาอาจจะกำลังคิดนะคะ หาวิธีนะคะ เกี่ยวกับความสัมพันธ์ครั้งนี้อยู่นะคะ คิด คิดการใหญ่นะคะ เขาจะมองว่าคุณเป็นคนที่ดูสวยนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะ คุณมีความ คุณมีความอยู่ใกล้แล้วมีความสุขนะคะ ทุกอย่างก็กำลังจะดีกว่าเดิมนะคะ เป็นไปในทางที่ดีนะคะ ทิศทางที่ดีนะคะมาดูอีกสามใบนะคะไพ่บอกว่านะคะ จะมีการให้อภัยกันเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็อาจจะมีต้องหาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ และขอให้คุณเชื่อนะคะ เชื่อมั่นนะคะ ขอให้คุณเชื่อมั่นในสิ่งที่คุณต้องการนะคะ แล้วก็ปรารถนาสิ่งใดนะคะ ก็คิดนะคะ จินตนาการนะคะ แล้วก็ลงมือทำนะคะ สิ่งนั้นก็จะบังเกิดผลกับคุณนะคะค่ะ ขอบคุณนะคะ สำหรับการรับชมนะคะ หากใครเพิ่งผ่านมานะคะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ